สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ดวงเลิกงานแล้ว จะพาเพื่อนๆ FC มาเดินซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้ๆบ้านไปทำอาหารทานกันค่ะ กล้วยหอมลูกละ2โครน ลูกละ10บาทค่ะ มะเขือเทศออร์แกนิกกล่องละ100บาท องุ่นลูกดำดำ กระหล่ำดอกออร์แกนิก หัวขาวจั๊วะเลย สวยมาก ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ ซื้อหมูนี่ไปกินดีกว่า กล่องละ20โครน นาตาลีมาแล้วค่ะ มาช่วยขนของ มะเขือเทศออร์แกนิกแบบนี้ค่ะ เวลาเราซื้อเราต้องเลือกดูด้วย เพราะว่าบางทีด้านล่างมันจะมีลูกเน่าอยู่ ของออร์แกนิก 15โครน ของไม่ออร์แกนิก 16โครน ราคาใกล้เคียงกัน เอาแครอทไปสักถุงนึง เป็นของเดนมาร์ก ราคาเท่ากันเลยค่ะ ของออร์แกนิกกับไม่ออร์แกนิก นาตาลีเขามาซื้อกล้วยหอมเพิ่มอีก เวลาเขาไปโรงเรียนเขาอยากเอาไปกินด้วย เอาไป2ถุงค่ะ เอาขนมปังดำไป มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ กินแล้วช่วยการขับถ่าย มีไฟเบอร์สูง อันนี้เป็นข้าวโอ๊ตค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้าของพวกเรา เอานาตาลีใส่ตะกร้าลูก ไข่ออร์แกนิก เอามา2แพ็คลูก เอาแล้วค่ะ พาลูกมาเดินซื้อของด้วย เขาจะได้เรียนรู้ในการเลือกซื้อของที่มีประโยชน์ แล้วก็จะให้เขาดูว่าของสินค้าชิ้นไหนแพงไม่แพงให้เขาเปรียบเทียบดูด้วยค่ะ เวลาเขาย้ายไปอยู่คนเดียวเขาจะได้รู้จักประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ เอา2กล่องก็พอแล้วลูก นมออร์แกนิก ไปจ่ายตังค์กันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ร้านแขกค่ะ ร้านแขกใกล้ๆบ้านก็มีของขายเยอะมากเลย เป็นผักเป็นผลไม้ ของบางอย่างก็สดบางอย่างก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่ แถวนี้มีร้านแขกหลายร้านเลยค่ะ แตงสดมากเลย ลูกไม่ใหญ่มาก กรอบดีจังนะแตงแบบเนี้ย ซื้อเห็ดไปด้วยจ้า แตงญี่ปุ่นด้วย เอาขิงไปด้วยนาตาลี
อันนี้อร่อยมากๆเลย
กินแล้วเหรอ มันคืออะไรนะ
จะเป็นว่า ไม่ใช่ลูกอมอ่ะ
มันหวานนะ
เป็นขนม
ขนมเหรอ อยากได้อ่ะเดี๋ยวเอาดิ
ไม่เป็นไร
<laughs>
ดีกว่าไว้ดีกว่า
ร้านแขกของขายเยอะค่ะเพื่อนๆ ไปดูข้าวไทยอะลูก เอาข้าวถุงนั้นไปถุงนึงไปลูกไป ถุงละ120โครน ได้ของครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปจ่ายเงินกัน กลับบ้านไปทำอาหารกินกันดีกว่า นาตาลีเขาไปซื้อเส้นขนมจีนยี่ห้อเนี้ยมาค่ะ เส้นเล็กๆ ถุงเบ้อเร่อเลย เส้นเล็กแบบเนี้ยต้มสุกเร็วค่ะ คนไม่ให้เส้นเขาติดกัน เส้นขนมจีนสุกแล้วให้นาตาลีช่วยจับเส้นให้ค่ะ น้ำออก นาตาลีกลัวจับเส้นไม่สวย ลุงก็บอกทำไปเถอะลูก ทำไปสัก10-20ครั้งเดี๋ยวก็ทำเป็นเองแหละ จับไปเรื่อยๆเลยให้หมดเลยนะ ย่างปลาแซลมอนในกระทะกันค่ะเพื่อนๆ โอ้นาตาลีจับเก่งอ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วลูก สวยนะเนี่ย
เอาค่ะ
แต่ปุงจะสอนลูกสาวนาตาลีทำน้ำจิ้มกินกับปลาแซลมอนห่อผักค่ะ ลองบอกคุณแม่ได้มีอะไรบ้าง พูดภาษาไทยจำได้ไหมคะ
นี่แปลว่ามะเขือเทศ นี่แปลว่าพริก กระเทียม นาตาลีไม่จำ นี่
ขิง
ขิง โอ้ยนาตาลี <laughs> ไม่จำแล้ว
อันนี้ก้านผักชี
ก้างผักชี นี่แปลว่าซีอิ๊วขาวเหรอคะ
ค่ะ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
น้ำส้ม แล้วว่าเกลือ อันนี้แปลว่าถั่วลิสงเหรอคะ
ค่ะ
น้ำมะนาว อันนี้คือผงปรุงรสค่ะ
โอ้เก่งมากจำได้เลยล้างมือแล้วใช่ไหมเนี่ย
ล้างมือแล้วค่ะ อันนี้น้ำต้มสุกค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วยค่ะ นี่
คนปั่นลองชิมที่อร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเผ็ดมากๆเลยค่ะ นาตาลีชอบเผ็ดค่ะ
อันนี้เป็นอาหารมื้อค่ำของเราค่ะเพื่อนๆ มีขนมจีน มีน้ำจิ้มที่จะกินกับห่อผักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด แล้วก็ปลาแซลมอนย่าง อันนี้ก็จะเป็นองุ่นค่ะ
สวัสดีครับ กินอาหารตัวกันครับ
อาหารไทยเนี่ยของโปรดของเขาเลยค่ะ
Og så tager jeg også lige det der stykke.
<laughs>
Og det der stykke.
คำใหญ่อะแดน่า
อืม อืม อร่อยไหมครับ เผ็ดนิดหน่อย
อ้าวกระดาษเช็ดปาก
ขอให้
มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ผักกรอบหวานมากๆเลยค่ะ หอมผักชีด้วย อร่อย
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เผ็ดเหรอ
ค่ะ
แดนใส่หลายอย่างเลยนะเขาชอบจ้ะ
อืม
Ja, altså. Der er grøntsager og
กินได้เรื่อยๆไม่เบื่ออาหารแบบเนี้ย คำโตๆเลยค่ะเพื่อนๆนะ น้ำจิ้มเราปั่นเองอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ยิ่งกินยิ่งมันนะเพื่อนๆ อาหารแบบนี้เนาะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม แตงหวานมากเลยตัวนี้ แตงหวานเนาะกรอบนะ แก้เผ็ดได้หรอมีอีกเยอะค่ะ สามีคอนแซนกะหล่ำปีสีม่วงเพื่อนๆหวานกรอบแล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นกะหล่ำปีเลยค่ะ อร่อยมากๆ ของที่เดนมาร์กนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออร์แกนิกเยอะนะ น้ำจิ้มแบบนี้กินกับขนมจีน ไม่ต้องห่อผักก็อร่อยอะเหมือนน้ำพริกน้ำยา
Okay. Det var ikke godt.
<laughs> เดวิดไม่อยู่ค่ะเพื่อนๆไปอยู่บ้านพี่สาวคนโตค่ะ วันหยุดเขาจะไปหาพี่ ปีนี้ปุงก็อยากปลูกกะหล่ำปีเพื่อนๆ แต่ว่าทากมันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะได้กินดีหรือเปล่า ปีที่แล้วปลูกหลายหัวจะเหลืออยู่ไม่กี่หัว ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงการปลูกผักในปีนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่าปุงกับแดนแล้วก็นาตาลีได้ไปกลับหน้าดินกันรอบนึงแล้วค่ะ ตอนที่ไปกลับหน้าดินกันที่สวนใกล้ๆบ้านกระเทียมที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วไปปลายปีตอนที่เราไปขุดมันฝรั่งกัน กระเทียมสูงมากขนาดนี้แล้วค่ะ เสียดายที่เอาไปปลูกน้อยหน่อย ผมก็กะว่าเขาไม่รอดเลยเพราะว่าอากาศเย็นนะทดลองปลูกมาน้ำแข็งทั้งหิมะทั้งความเย็นจัดกลัวเขาตายจ้ะ คุณแดนกินคำเบลอเลย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
อืม อ๋อ
ร้อย
อืม
แดนจะไปหากินที่ไหนได้ถ้าปรุงไม่ทำให้กินเนาะ ฝรั่งเขาก็กินอาหารง่ายๆของเขาเพื่อนๆพวกเนื้อสัตว์พวกมันฝรั่งอะไรเงี้ยจ้ะ มาแต่งงานกับปรุงนะชวนกินผักกินใหญ่เลย ลูกเรา3คนชอบกินผักนะ หลานชายก็กินแตงกินผักหลายๆอย่าง วันนี้แดนเขาอยู่บ้านกับลูกสาวเขาเก็บของไปทิ้ง เอาไปทิ้งที่ห้องเก็บของ เขาขี้เกียจลงเฟซขาย ห้องเก็บของก็จะมีทางเทศบาลมาเก็บตอนช่วงวันจันทร์ทุกอาทิตย์อ่ะ ส่วนไหนเขาจะเอาไปบริจาคเขาก็เอาไป เอาไปขายที่ไหนก็เอาไป แดนบอกขี้เกียจลงเฟซบุ๊กขาย ขายแล้วต้องเอาขนของไปให้เขาอีก ถูกก็ถูก <laughs> เอาไปวางไว้เดี๋ยวก็มีคนมาเอาไป
จิบองุ่นครับ
นาตาเลียลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ Det kommer du til.
รสชาติดีมากเลย องุ่นอ่ะบางครั้งที่เราซื้อมาจะมีความฝาดอยู่ในนี้ รสชาติกลมกล่อมกว่า อย่างเงี้ยนั่งกินได้เป็นหมดกิโลเลย นาตาลีเตรียมเก็บชามไปล้างแล้วค่ะ วันนี้พวกเราก็กินอาหารมื้อค่ำกันเสร็จแล้วค่ะ ลูกสาวนาตาลีก็ล้างชามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Jeg vidste, der var.
Ja.